สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผม วันนี้เราจะมา ปรับรอบเดินเบา Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ครับผม คันนี้รอบเดินเบาก็ต่ำมากนะครับ เบามากครับ เบาเวลาจอดไฟแดงก็ดับครับ ตัวจูนเขาจะอยู่ด้านในนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับ ให้เราถอด ไอ ชุดฝาครอบตัวนี้ออกถึงจะเห็นชัดเจนนะครับผม มันจะมีสกรู ไอพลาสติก อยู่ตรงนี้นะครับผม วิธีจูนก็ไม่ยากครับผม เวลา ถ้าอยากให้รอบมันเร่งนะครับผม เราก็หมุน ไปด้าน ซ้ายมือนะครับผม เดี๋ยวเรามาจอนจูนกันดูครับ ถ้าหมุนมาด้านซ้ายมือรอบเครื่องยนต์จะเร่งนะครับ ถ้าหมุนกลับไปขวามือ รอบเราจะเบามากนะครับ เบาจนดับนะครับผม ตัวนี้ เราหมุนมาซ้ายมือนะครับ แล้วแต่เราจะเอาว่าจะเอาเร่งขนาดไหนครับผม ก็ไม่ยากครับ มันจะเป็นน็อตพลาสติกสีดำๆมีสปริงอยู่ด้านในนะครับผม ตรงนี้นะครับ ครับ ถ้าอยากให้รอบเร่งก็ หมุนมาด้านซ้ายนะครับ ถ้าอยากให้รอบต่ำก็หมุนไปด้านขวานะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ